พี่น้องทุกคนที่นั่งในนี้ที่เคยไปลงคะแนนเสียงพี่น้องจำได้ไหมประชาธิปไตยในสายตาสายตาพี่น้องคือสี่วินาทีอยู่ตรงไหนสี่วินาทีเอาบัตรมา เอากาหมายเลข พับเสร็จ เดินไปที่กล่องแล้วก็หยอดลงไปนับหนึ่งสองสามสี่ พี่น้องครับสิทธิของเราไม่มีอีกต่อไปแล้ว เรามีสิทธิ์อยู่อย่างเดียวคือแม่งหลอกให้เราลงคะแนนเสียงนักการเมืองมันเป็นอย่างนี้ทุกประเทศประเทศไทยเลวที่สุดวันนี้คนไทยแม่งเป็นหนี้แบงค์ทั่วประเทศเลยใช่ไหมตอนนี้เขากำลังฟ้องล้มละลายคนที่ติดหนี้แบงค์แล้วไม่มีเงินจ่ายอีกไม่กี่ปีก็จะมีคนล้มละลายแม่งเกินครึ่งประเทศแล้วมันก็จะยึดทรัพย์พวกเราไปทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความเหี้ยของแบงค์คิดดอกเบี้ยยุบคิดดอกเบี้ยยับคิดค่าธรรมเนียมโน่นค่าธรรมเนียมนี่ทำให้พวกเราชิบหายแล้วมันจะรวมหนี้สินทั้งหมดเนี่ยที่เป็นหนี้เสียแล้วมันจะให้รัฐบาลซื้อมาจากธนาคารต่างๆที่เป็นหนี้เสียแล้วมันก็มีไอ้คนรวยทั้งหลายไอ้ตระกูลส้นตีนหลายตระกูลเข้าไปใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อซื้อหนี้เสียมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแม่งซื้อมาสิบบาทแล้วแม่งก็ตามเก็บพ่อแม่พี่น้องอีกนี่คือความจริงพ่อแม่พี่น้องไม่รู้หรอกไอ้ความเหี้ยนี่มันกำลังคืบคลานมาถึงเราเพราะระบบการเมืองแบบนี้มันเอื้อประโยชน์เอื้ออำนวยให้คนรวยหรือคนที่มีเส้นสายทางการเมืองแม่งรวยเอารวยเอาบนความพินาศฉิบหายของทุกหน้าทุกตาที่อยู่ในที่นี้ที่ผมเห็นหน้าที่อยู่ข้างบนนี้ด้วยที่อยู่รอบๆ นี่คือประชาธิปไตยเหรอ ถ้าแม่งเป็นประชาธิปไตยแล้วประชาชนทั่วประเทศแม่งต้องล้มละลาย เพราะไอ้แบงค์ส้นตีนพวกเหี้ยนี้โดยที่มันไม่ จำกัด หรือป้องกันเอาไว้ เราจะมีแม่งไปทำเหี้ยอะไรประชาธิปไตยมีไปทำไมหลายคนสื่อมวลชนหลายคนบอกว่าคุณสนธิคุณกำลังยุให้ทหารเข้ามาปฏิวัติใช่ไหมไม่ใช่ทหารแม่จะปฏิวัติแม่ไม่เคยบอกผมจะทำเมื่อไหร่ก็ทำไปถ้าเห็นว่าวิกฤตมันเกิดขึ้น แล้วการเมืองมันแก้ไม่ได้ซึ่งการเมืองมันแก้ไม่ได้เขาจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เรื่องเขาแต่ขอเรื่องเดียวไหนๆจะทำแบบนั้นถ้าจะทำกันสาธุขออย่าเอาพลองค์พลเอกมาบริหารชาติบ้านเมืองอีกให้ประชาชนพวกเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติถูกไหมถูก